สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เปิดตัวกันแบบใหม่ เปิดแคปเปิดอะไรโชว์นะ เพราะวันนี้เนเน่อยู่กับ Isuzu D-Max ตัว V-Cross ตัวยกสูงและที่สำคัญคันนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะจ๊ะ เป็นตัว โฟร์ wheel และภายในนะคะ ตกแต่งด้วย ชุดแต่ง X Series จ้านี่จ้ะ ให้ดูตั้งแต่ขอบประตูเลยนะคะ ถ้าให้เนเน่นั่งแบบนี้ลูกค้าจะไม่เห็นภายใน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตโดดลงไปก่อนค่ะ มาค่ะ ให้ดูภายในรถคันนี้นะคะ อย่างที่เนเน่บอกว่าคันนี้เขามาพร้อมกับชุดแต่ง X Series นะคะ ด้านในคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนะคะ พวงมาลัยพวงมาลัยนะคะ จะแต่งแล้วก็ตัดกันระหว่างสีดำและสีแดงนะคะ คันนี้นะคะ เกียร์กระปุก ห้า สปีดเลยลูกค้าจ๋า และนี่ค่ะ ตัวเปลี่ยนนะคะ ที่เปลี่ยนเป็นตัว โฟร์ wheel นะคะ โอ้ย ภายในคันนี้นะคะ เบาะเป็นเบาะหนังสวยๆเลยทุกโครน ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ นี่จ้ะ นี่ รถสวยๆ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบคัน แต่ก่อนไปดูรอบคันเรามาดูกันที่ห้องเครื่องก่อนค่ะ คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน เครื่องยนต์ ดี ดี ไอ Blue Power ค่ะ คันหน้าเดิมไม่มีบิด ไม่มีโค้ง ไม่มีงอนะจ๊ะ ให้ดูคันหน้าสวยๆ ความสวยของคันหน้า และความสวยของห้องเครื่องที่แห้งสนิทไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ตัวกรองอากาศเดี๋ยวเปลี่ยนให้คันนี้มี เอ บี เอส มาให้แล้วนะจ๊ะ ของเหลวภายในเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้ทั้งหมดนะคะ ฝากระโปรงสวยๆ เพราะว่าอะไรรอยอาร์คยังอยู่นะคะ แล้วก็นี่ตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ มาสวยๆเลย เดี๋ยวเนเน่ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะได้เห็นหน้ารถแบบสวยๆ นี่ คันนี้นะเป็นรถสีดำกระจังหน้านะคะ เป็นโครเมียมดันโลโก้ isuzu ที่เป็นสีแดงออกมานะคะ ตาไฟเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะ มีไฟ daylight มาให้ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้คันนี้ถ้าใครชอบหน้าน้องคนนี้นะคะ มาจับมาจองได้เลย มาจับมาจองได้เลยนะ คันนี้รถปี สองพันสิบหก นะคะ ออกรถใช้เงินกันแค่ศูนย์บาทเด้อ มา แม็กนะคะ เป็นแม็กอลลอยจาก isuzu เลยนะคะ ยางนี้เนี่ยเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นนะ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ดอกยางเหลือๆใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะจ๊ะ และด้วยความที่ตัวนี้เขาเป็นตัว V-Cross หรือว่าตัว โฟร์ wheel ตัวยกสูงนะคะ นี่จ้ะ บันไดมีมาให้กระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถ มีไฟเลี้ยวมาให้อยู่ที่ด้านข้างนะคะ คันนี้เนี่ยนอกจากจะได้ยางใหม่นะคะ ได้ฟิล์มใหม่ด้วยรอบคันนะ ได้ฟิล์มใหม่ด้วยรอบคันนะ เมื่อกี้เปิดให้ดูภายในแล้วรอบนี้จะพาเดินดูรอบคันแบบสวยๆแบบนี้ นี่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  ก่อนจะไปไหนดูคัสซีก่อน เออ ก่อนจะไปไหนดูคัสซีก่อนคันนี้นะ คัสซีสวยๆเลยนะคะ ไม่มีผุไม่เป็นสนิมนะ คันนี้ราคาเบามากออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท มีประวัติไม่มีประวัติก็ไม่ต้องใช้เงินออกรถใช้เงินแค่ศูนย์บาท และที่สำคัญใครที่กำลังจะไปลุย ช่วงนี้หน้าฝนแบบนี้รถลุยๆแบบนี้ต้องเข้าค่ะ คันนี้ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น นี่ เปิดให้ดูแม็กไลเนอร์เลย แม็กไลเนอร์นะคะ สวยๆเลยทุกคน ร่องรอยการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะจ๊ะ รอยอาร์คนะคะ จากโรงงานยังอยู่ครบสวยๆเลย พาดูครบขนาดนี้ราคาก็บอกให้แล้วแถมรถฟรีดาวน์อีก ใครที่มาจองกับเนเน่นะ เอาไปเลยค่ะ วันรับรถรับทองไปด้วยพร้อมกับน้ำมันเต็มถัง แต่เวลาทักเข้ามาโทรเข้ามาหรือเวลา walk in เข้ามาที่หน้าร้านนะจ๊ะ ให้แจ้งด้วยว่ามาหาเนเน่อายุน้อยร้อยโลนะ ถ้าไม่แจ้งถ้าไม่บอกโปรโมชั่นและของแถมแบบนี้นะ ไม่ได้แน่นอนนะจ๊ะ อย่าลืมทักเข้ามาโทรเข้ามาหาเนเน่นะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะเนเน่ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับ Isuzu D-Max คันนี้ก่อนนะจ๊ะ bye bye จ้ะ เฮ้ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เนเน่นะจ๊ะ สวัสดีค่ะ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ